ไม่ดา Good morning ก่อน ค่อยเล่น
ไม่ได้
Good morning, who can we see?
มีไม่ได้เพื่อน
Are we all ready to sing some songs?
โอ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้มันรสอะไรคะเนี่ย สีแบบนี้รสอะไรคะ
ช็อกโกแลต
อ๋อ อร่อยไหมคะรสนี้ เช็คอีกนิดนึงค่ะลูก เช็คอีกนิดนึง โอ้ย ให้แรงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เปิดให้แม่ด้วย โอเค แม่จะซดแล้วนะ หมดแล้วเดี๋ยวไปเรียนกัน
The rain and washed the spider out. Out came the sunshine and